อ่ะส่วน <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าท็อตแนมฮอตสเปอร์
อ่า
เจอกับอิปสวิชอิปสวิชทาวน์
ดูทรงแล้วไม่น่าจบซีซั่นนะ
ไม่น่าอยู่ได้จนจบนะคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ รู้สึกว่าอะไรที่เขาบอกแล้วซีซั่นที่สองผมจะแบบได้ถ้วยไม่น่ารอถึงนะ
ไม่น่ารอด อังเก้
ก็โอ้โห พอท็อตแนมเนี่ยนะคะชนะชนะกับแพ้สลับกันห้าเกมหลังสุดค่ะเจอ
ครับ
อิปสวิชที่ไม่ชนะใครในลีกอะ
อ๋อ
แล้วเนี่ยมาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์เกมนี้อะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ว่าอิปสวิชนี่คือก่อนหน้าเจอสเปอร์เนี่ยเขาเล่นดีนะครับ แต่ว่าเขาชอบโดนตีเสมอนาทีสุดท้าย
ค่ะแต่โชคโชคไม่ดี โอ้โชคไม่ดี
<laughs> เสมอทุกแทบจะทุกเกมเลยฮะ
ใช่แล้วแต่เกมนี้ค่ะก็มาชนะสเปอร์ สองหนึ่ง อะนะคะโดยนำไปก่อน
อ่า
สองศูนย์ ด้วยแต่ว่าทางด้านของสเปอร์ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองเป็นเบนตากูนะแต่ก็พยายามจะตีเสมอให้ได้แต่ตีเสมอไม่ได้ค่ะจบก็เป็นอิปสวิชที่
ครับ
ชนะไปแบบงงๆแฟนบอลสเปอร์ก็งง
สองหนึ่ง <laughs>
งงเอาหลังเกมทางด้านอังเก้แอนส์นี่เรียกแอนหรืออังเก้
รอดไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดไหมแต่เขาบอกเลยว่านี่เป็นความรับผิดชอบของผม
คาบ้านเลยนะฮะ อืม
ที่ไม่สามารถเค้นฟอร์มสม่ำเสมอจากตัวนักเตะนี่เป็นสิ่งที่ต้องหาหนทางแก้ไขต่อไปเกมนี้เนี่ยน่าผิดหวังมากช่วงต้นต้นเกมเล่นกันช้าไม่ดุดันหางานให้ตัวเองครึ่งหลังสร้างโอกาสได้แต่ก็ไม่ดีพอที่จะคว้าชัยชนะ
<laughs> ครับ
ไม่ดีไม่มีอะไรดีเลย
อืม
เออ
โดนลิบประตูไว้ลูกหนึ่งนะครับ
ใช่